อย่ามัวเศร้าโศกเสียใจกับอดีตที่มันผ่านไปแล้วนะคะ อดีตก็คืออดีตผ่านไปแล้วก็ขอให้มัน ผ่านไปค่ะ ปล่อยผ่านไป ปล่อยอดีตผ่านไปค่ะ เราไม่สามารถที่ย้อนกลับไปแก้ไขได้ ดังนั้นเราจงมองนะคะ กลับมาตรงที่ปัจจุบันจ้า ทำวันนี้ค่ะ ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าเราทำวันนี้ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด อนาคตของเราก็จะดีตามมานะคะ ให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน ชื่นชมตัวเองในทุกๆวันว่าวันนี้มันดีมาก วันนี้มันสุดยอดมาก เธอเก่งมาก เธอทำได้ เธอคู่ควรกับความสำเร็จ เธอคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอปรารถนา ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ ฉันเชื่อว่าเธอเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ เธอเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และเธอก็จะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม เธอเกิดมาเพื่อเป็นคนรวยคนแรกของตระกูล ฉันเชื่อว่าเธอมีศักยภาพมากพอ ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ เธอเรียนรู้ได้ เธอประสบความสำเร็จได้ ฉันมั่นใจในตัวเธอ ฉันอนุญาตให้ตัวเธอประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันปล่อยเรื่องราวลบๆทิ้งไป และฉันขออนุญาตให้ตัวฉันเปิดรับเรื่องราวดีๆ เปิดรับความโชคดี เปิดรับความมั่งมี เปิดรับคนดีๆ เปิดรับโชคลาภ การเงินการงาน ความมั่งคั่งทั้งหกด้านให้เข้ามาหาฉันแบบง่ายๆสบายๆ ฉันรู้อย่างแน่ชัดเลยว่าวันนี้มันจะเป็นวันที่ดีที่สุด วันนี้มันจะเป็นวันที่โคตรของโคตรของโคตรยอดเยี่ยม ฉันรู้เลยว่าถ้าใครเจอเธอคนนั้นก็จะโคตรของโคตรของโคตรโชคดี เธอเกิดมา เพื่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับโลกใบนี้ เธอทำมันได้ เธอสุดยอดมาก เธอยอดเยี่ยมมากเลย ไม่มีใครให้กำลังใจเราได้เท่ากับตัวเราลุกขึ้นมาให้กำลังใจตัวเองนะคะ ไปต่อในด้านดี เชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจ เชื่อว่าเราจะเป็นดังที่เราคิด เราจะเป็นดังที่เราหวัง เราจะเป็นคนที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มีพลังงาน สร้างความตื่นเต้น ตื่นเช้าขึ้นมา ตื่นเต้น มีพลัง ทรงพลัง ปลุกพลังพระเจ้าในตัวเองขึ้นมา ปลุกพลังเจ้าเด็กน้อยในตัวเรานะคะ ให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตนะคะ แล้วเราก็ขอบคุณชื่นชมกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ วันนี้มันจะดีแค่ไหน ถ้าเรารู้สึกถึงความภาคภูมิใจมันจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังประสบความสำเร็จ เราเข้าใกล้ความสำเร็จ เราจะมีหน้าตาชีวิตแบบไหน จินตนาการถึงภาพความฝัน จินตนาการถึงภาพที่เราประสบความสำเร็จ ในการประสบความสำเร็จนั้นประกอบไปด้วยใครบ้าง มีพ่อ มีแม่ มีพี่ มีน้อง ตัวเรามีหน้าตาแบบไหน เราใช้ชีวิตแบบไหน เรายิ้ม เรามีความสุข เราร่าเริงขนาดไหน คนรอบข้างของเรามีความสุขขนาดไหน ดื่มด่ำไปกับความรู้สึกนั้นนะคะ มีความสุขทุกวัน คิดดี พูดดี ทำดี อารมณ์ดี ฝึกสติควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะนะคะ ระหว่างทางไม่ต้องไปสนใจนะคะ เสียงหมาเห่านะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปกัดหมาทุกตัวที่เห่าเรานะคะ เราก็แค่ไม่ต้องกลับไปดู ไม่ต้องกลับไปฟังนะคะ ไปต่อในเป้าหมาย โฟกัสเป้าหมาย ระหว่างทางก็มีความสุขเบิกบาน ทำอะไรหยิบจับอะไรเห็นอะไรก็ให้เรารู้เลยว่าสิ่งดีๆกำลังสนับสนุนเรานะคะ ชื่นชมยินดีตัวเอง ชื่นชมยินดีกับผู้อื่นบ้างนะคะ ให้กำลังใจคนอื่นบ้างนะคะ ไปสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นบ้างนะคะทำเท่านี้ค่ะ ทำในทุกๆวัน มีความสุขในทุกๆวัน นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ ทำจิตใจให้เบิกบาน แล้วเราก็ลุยงานค่ะ ทำงานด้วยความสุข ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ แล้วงานของเราก็จะออกมาดีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เราอย่าคิดว่าเออ เรายังมีเวลาให้เราคิดว่าถ้าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของเราเราจะทำยังไง เราจะทำอย่างไร อะไรที่เราทำได้ให้เรารีบทำนะคะ เราจะไม่มัวมานั่งเสียเวลาเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ หรือว่าไปนั่งฟังคำนินทาคำดูถูกจากคนอื่นนะคะ เอาเวลาค่ะ มาทำโฟกัสเป้าหมายโฟกัสในงานของเราดีกว่านะคะ